สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในแปลงประรำยางนะคะ ที่เขาจะเอาต้นยางที่เราติดตานะคะ มาเสียบถุงนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็ตั้งถุงนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ตั้งถุงนะคะ เห็นข้างหลังนะคะ เขาก็จะตั้งเรียบร้อยแล้วขนเรียบร้อยนะคะ นู่นคือยานพาหนะในการขนถุงของเรานะคะ ก็คืออันนี้น้องชายจะขนนะคะ เป็นคนขนถุงเนาะแล้วก็มีอาแล้วก็มีเรานะคะ ช่วยกันตั้งนะ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้มาตั้งนะ <laughs> ทำอย่างอื่นนะคะ ส่วนมากจะรดน้ำแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็มาตั้งนะคะ ข้างหลังนี้เห็นไหมเราก็ตั้งถุงนะคะ ก็แต่วันนี้นะคะ เราก็มีเทคนิคนะคะเจ๊ชงก็มีเทคนิคในการตั้งถุงนะคะ ทุกคนว่าตั้งถุงยังไงนะคะ ไม่ให้ล้ม ตั้งถุงยังไงนะคะ ถึงจะไม่เอ็นไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวานะคะ ตั้งถุงยังไงให้มันดีขึ้น ในการตั้งถุงนะคะ มันจำเป็นมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่า เวลาที่เราตั้งถุงไปนะคะ เวลาที่เราเสียบราก ถ้าเราตั้งถุง เอ็นนะคะ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือสมมุติเนาะ ถุงอันนี้นะคะที่เราตั้งนะคะ เอ็นแบบเนี้ยเราตั้งเอ็นหน่อยเดียวแบบนี้นะคะ คือถ้าเราตั้งเอ็นแบบเนี้ยหน่อยเดียวทั้งแถว สุดท้ายนะคะมันก็จะเอ็นมากแบบนี้นะคะ เพราะว่าตูด ก้นถุงอ่ะมันเอ็น ทับกันทับกันแบบนี้นะคะ เทคนิคในการตั้งถุงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่แค่จะทำให้ถุงตั้งตรงอย่างเดียวนะคะ จะทำให้เวลาที่เราเสียบต้นยางนะคะรากของเขารากแก้วที่เราเสียบไปอ่ะไม่ทะลุถุงนะคะ และจะทำให้ รากที่เราเสียบไปอยู่ตรงกลางนะคะพออยู่ตรงกลางปุ๊บรากมันก็จะสวย รากสวยต้นยางดีรากดี เวลาที่รากงอกนะคะรากที่เราเสียบไปมันไม่ทะลุถุงนะคะ แล้วก็รากพอดีกำลังดีเวลาผ่าถุงขึ้นมาเงี้ยมันก็จะทำให้ ยางดีนะคะ เวลายางไม่ทำให้ถุงไม่แตกว่างั้นนะคะ ก็คือจะทำให้ดีเปอร์เซ็นต์ยางดีนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเอาไปปลูกเนาะหรือว่าเราเอาไปปลูกอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ยางจะดีนะคะ อันนี้ ก็เป็นเทคนิคนะคะ ที่เจ๊ชงเอามาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เจ๊ชงนะคะทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เคล็ดลับเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ
จ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งถุงกันนะคะ ก็คือ เราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าที่เราจะตั้งเราตั้งกี่แถวนะคะ ถ้าเราตั้งสองหรือสามแถวนะคะ เราก็ต้องเอาอ่า ตูดนะคะ หรือก้นถุงนะคะ ค่อยๆนะคะ ขยับนะคะ ค่อยๆขยับให้มันตรงทั้งโคนทั้งปลายนะคะ จะทำให้ เวลาที่เราตั้งถุงอ่ะจะทำให้แน่นด้วยนะคะ แล้วก็ถุงไม่ล้มด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้องตั้งถุงให้ชิดริมใดริมหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ กันไม่ให้ถุง ล้มนะคะ เมื่อถุงไม่ล้มนะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราตั้ง ร่องหนึ่งสามแถวนะคะ ทุกคน อ่า นี่เห็นไหมคะ แล้วเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กบไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ ถุงที่เราตั้งอยู่แล้วนะคะ ทำให้แน่นยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ เราก็สามารถที่จะมาตั้งถุงนะคะ อันใหม่ที่เราจะตั้งได้เลยนะคะ อันนี้เราต้องดูด้วยนะคะ เราจะต้องติดชิดริมไหนริมหนึ่งนะคะ แล้วพยายามให้ก้นถุงกับปากถุงตรงนะคะ ตรงกันนะคะ ไม่ใช่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งหรือพิงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ จะทำให้เวลาที่เราเอา ต้นยางออกเวลาขายนะคะ จะทำให้ ถุงเอ็นหรือ ยังไม่ทันที่จะขายนะคะ เวลาเสียบเนาะ ถ้าถุงเอ็นนะคะ จะทำให้รากที่เราเสียบแทงทะลุ ถุงโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าเราตั้งถุงไปแล้วกบดินไปแล้วนะคะ จะทำให้ถุงรากยางแทงทะลุถุงโดยไม่รู้ ถ้าเราเสียบไปนะคะ รากออกทะลุข้างใดข้างหนึ่งของถุงนะคะ จะทำให้ รากยางเสียหายนะคะ เวลาที่คนเอาไปปลูกเนาะ หรือเราไปปลูกจะทำให้เวลากรีดนะคะ เสี่ยงต่อการที่รากยางหรือว่าถุงยางแตกมากเลยนะคะ อันนี้ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเขาจะตั้งตรงโคนและปลายให้ตรงตรงกันนะคะ ก็คือไม่ให้เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ จะต้องผลักนะคะ หรือเราไม่แน่ใจว่า โคนจะเอ็นเมื่อไหร่นะคะ เราก็ต้องผลักก้นถุงนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆผลักไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน จะทำให้เวลาเราตั้งถุงแน่นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการที่เสียบรากยางออกนอกถุงด้วยนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้เราจะดูแลได้ง่ายด้วย เวลาที่เรากบนะคะ หรือเวลาที่เรา ตั้งถุงใน ถุงต่อๆไปนะคะ จะทำให้เราตั้งง่ายนะคะ ทุกคน แล้วก็ตั้งเร็วด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะกบ ไปเรื่อยๆนะคะ กบไปเรื่อยๆ ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วถุงเราก็จะไม่ล้มเปะปะไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เวลาที่เขาตั้งถุงใหม่นะ จะเห็นว่าเขาจะตั้งได้สบายขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีนำร่องไปแล้วแบบนี้นะคะ คือถ้าถุงที่เราตั้งไปแล้วดีนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะตั้งถุงต่อๆไปได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วทั้งหมดนะคะก็คือวิธีการตั้งถุงนะคะ ตั้งถุงยังไงให้ดีนะคะ เวลาเราทำถุงยางนะคะ เราก็จะตั้งถุงแบบไหนให้ดีประมาณนั้นเลยนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เอามาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่า ในขั้นตอนการทำยางนะคะ ไม่ว่าขั้นตอนทำอะไรทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ล้วนแล้วแต่มีขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราควรที่จะสังเกตนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สังเกตเวลาที่ เราไม่สังเกตเนาะเวลาที่เรา เสียบถุงไปแล้วนะคะ ถุงถุงเอ็นอะไรประมาณนี้จะทำให้รากออกไปข้างนอก จะทำให้เวลาที่เขาเอาไปปลูกมันจะลำบากนะคะรากแตกง่ายประมาณนี้ค่ะก็คือเคล็ดลับทั้งหมดนี้นะคะ ก็ ใครมีเทคนิคอะไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์นะคะมาพูดมาคุยกับเจ๊ชงนะคะ แล้ว เราก็จะ เอาเทคนิคนั้นๆ หรือว่าหัวข้อนั้นๆมาทำคลิปด้วยบางครั้งนะคะ เพราะว่า มีทั้งอันนี้ขอบอกแบบตรงๆเลยนะคะ มีทั้งงานนอก มีทั้งงาน YouTube มีทั้ง งานในแต่ละวันนะคะ ก็คือตั้งแต่ตื่นมาแต่เช้านะคะ จนกว่าจะถึงจะตอนช่วงเย็นนะคะ ถึงจะได้มาดู มาทำคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าหากตอบช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากให้พอ เข้ามาดูในคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีแรงใจขึ้นมานะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่ลืมเจ๊ชงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในประลำยางที่เราตั้งถุงนะคะ ทุกคนมีเทคนิคการตั้งนะคะ ก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ดูว่าคลิปหน้ามีอะไรบ้างนะคะ